สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคลิปป้อนคะแนนของคุณพ่อนอกเหตุเหนือผลเมื่อวันที่ 24 ตุลา 2568 นะคะ ทางช่องพลายบิ้กทูนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อนอกเหตุมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้กับพ่อพลายราชันนะคะ ขอให้คุณพ่อและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณพ่อจ๋าขอบคุณพี่บิ๊กทูด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต โยนผลไม้ให้พ่อพลายนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะ 2ค่ะ 3นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ